โห ลูกใหญ่มากเลยเจ้า ปลูกตี้บ้านเจ้า หันเปล่า นี่ นี่จะมีแต่ผลไม้เบอร์รี่ทั้งนั้นนะเจ้า แถวบ้านนะเจ้า ตี้บ้านนี่คือแบบปลูกไว้นะเจ้า เพื่อลูกเพื่อหลาน เหลนโหลนอนาคตข้างหน้านะเจ้า พ่อปู่แม่ย่าท่านก็ปลูกไว้นะเจ้า เนี่ยละ เฮาก็แค่แบบ แค่มาหดน้ำ แค่ใส่ปุ๋ย แค่หยังอี้นะ ก็บ่ต้องดูแลหยังนักเจ้า เพราะว่าเบอร์รี่นี่นะเจ้า มันจะเป๋นผลไม้ตี้ชอบความหนาวเย็นนะเจ้า บ่ถึงกับหนาวนัก แต่คือแบบมันชอบความเย็นอี้นะ นี่นะเจ้า หันปะ นี่ถือว่าแบบเป๋นลูกใหญ่มากเลยนะเนี่ย นี่บ่ใจ้สะน้อยเลยนะ คือแบบ เดี๋ยวเปิ้นหื้อดู แบบว่ามันใหญ่แค่ไหน อย่างเนี้ย เนี่ย ความใหญ่ของมันเจ้า อันนี้ถือว่าเกรด A เลยนะเจ้าเนี่ย จริงๆ เลยนะเนี่ย ขายได้เลยนะเนี่ย แต่ว่าทางเรานี่คือแบบ ส่วนมากผลไม้รากไม้อย่างเราจะกิ๋นอย่าง เก็บไว้กิ๋นอย่างเดียวเจ้า จะบ่ขายบ่อะหยังเจ้า ดู อันนี้เก็บคือแบบจะใส่ช่องฟรีซเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้ย นี่นะเจ้า ชีวิตช่วงซัมเมอร์ในแถบเส้นอาร์กติกเซอร์เคิลนะเจ้า แถบยุโรปเหนือจะเป๋นแบบนี้เนาะ เราจะปลูกในสิ่งตี้มันขึ้นนะเจ้า เพราะว่าถ้าเราปลูกในสิ่งตี้มันบ่เหมาะสมกับสภาพอากาศตี้นี่เต้าใดนะเจ้า ถ้ามันต๋ายมาเฮาก็จะเศร้าจะเสียใจ๋อี้นะ <laughs> ก็เลย แอปเปิลก็เลยปลูก ต๋อนนี้ก็เลยแบบเริ่มแพร่ปลูกพวกผลไม้สตรอเบอรี่หยังเพิ่มขึ้นนะเจ้า นี่นะเจ้า เก็บไป ฝรั่งเก็บไปแค่นี้นะเจ้า ยังไงกะขอบคุณกู้คนนะเจ้า ตี้ฮับชมนะเจ้าเน่อ โอ้ย มีแมลงตวย มีแมลงก็แสดงว่าเป๋นออร์แกนิกเนี่ยเจ้า เป๋นหยังเฮาล้างเอา แค่นี้นะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า